เรื่องของปปช.บ้างเมื่อวานนี้มีสองเรื่องด้วยกันนะคะเรื่องแรกนั้นได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวสุภาปิยจิตติเป็นกรรมการของปปช.คนใหม่แทนนายใจเด็ดพรชยาที่ได้เกษียณอายุไปแล้วนะคะรวมถึงเมื่อวานนี้ทางปปช.ก็มีการร่วมลงนามกันนะคะด้านความร่วมมือป้องกันและปราบปรามทุจริตระหว่างประเทศกันอีกด้วยค่ะไปดูกันนะคะสำนักงานปปช.เมื่อวานนี้มีการลงนามบันทึกข้อความเป็นข้อตกลงความร่วมมือด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตกับสภาหอการค้าต่างประเทศในไทยสภาหอการค้าไทยและสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทยตามเป้าหมายค่ะยุทธศาสตร์ที่ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในระยะที่สองนะคะที่ต้องการจะสร้างเครือข่ายในการช่วยป้องกันปัญหาการทุจริตให้มีผลในทางปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมคนที่มาลงนามกันก็ประกอบด้วยนายปานเทพกล้านรงค์รานประธานปปช.นายภักดีโพธิสิริกรรมการปปช.นายสแตนลีย์คังประธานหอการค้าต่างประเทศในประเทศไทยนายวิชัยอัศรสกรรองประธานกรรมการหอการค้าไทยและนายบัณฑิตนิถาวรกรรมการผู้อำนวยการสมาคมส่งเสริมสถาบันกรรมการบริษัทไทยเป็นต้นค่ะการลงนามในครั้งนี้จะช่วยให้เกิดความร่วมมือกับภาคประชาคมในระดับนานาชาติที่ช่วยกันแจ้งเบาะแสเพื่อจะป้องกันและปราบปรามการทุจริตในระดับพื้นที่กันได้อย่างทั่วถึงด้วยนะคะ
ส่วนกรณีที่ปปช.ตั้งคณะทำงานร่วมกับอัยการสูงสุดเพื่อที่จะเดินเรื่องคดีอาญานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรในกรณีถูกกล่าวหามีส่วนพัวพันการทุจริตในการจำนำข้าวนั้นนะคะก็ได้มีการแต่งตั้งนายสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการปปช.มาเป็นหัวหน้านะคะแล้วก็ทางอัยการก็ได้ส่งรายชื่อคณะทำงานร่วมของฝ่ายอัยการสิบคนโดยมีนายวุฒิพงษ์บุญวงศ์บุญวงศ์นะคะรองอัยการสูงสุดมาเป็นหัวหน้าคณะหลังจากนี้ค่ะก็จะมีการเร่งการประชุมคณะทำงานนัดแรกแม้ว่าจะยังไม่มีกรอบระยะเวลากำหนดเอาไว้แต่ก็ต้องเร่งหาข้อมูลเพิ่มเติมตามที่อัยการสูงสุดตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะส่วนกรณีผลการศึกษาของสถาบัน ที ดี อาร์ ไอ นั้นก็ขอดูอีกครั้งว่าจะต้องเรียนผู้วิจัยมาสอบสวนเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะ
ก็เห็นบอกว่าส่งไปทั้งฉบับเลยแต่ไงมีแค่ปกนะคะก็เลยงงกันอยู่เหมือนกันทางด้านนายสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการปปช.เผยว่าขณะนี้ก็มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางสาวสุภาปิยจิตติดำรงตำแหน่งกรรมการปปช.แล้วค่ะตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนนี้เป็นต้นไปเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประสานงานไปยังคุณสุภาเพื่อสอบถามวันเวลาที่จะเดินทางมาทำงานที่สำนักงานปปช.สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
ก็ขอโยงถึงประวัติของคุณสุภาปิยจิตตินิดนึงตอนนี้เธอดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงการคลังนะคะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเคยทำหนังสือถึงประธานกสทช.ท้วงติงการประมูล
ค่ะ
สามจี ปลายปีที่แล้วว่าไม่มีการแข่งขันราคาอย่างแท้จริงอาจเข้าลักษณะของการฮั้วประมูลล่าสุดเป็นผู้ออกมาเปิดเผยว่าการรับจำนำข้าวขาดทุนไม่ต่ำกว่า สองแสนล้านบาทจุดชนวนจนทำให้รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีปลดออกจากตำแหน่งรองปลัดกระทรวงการคลังก่อนจะกลับมาในตำแหน่งเดิมในยุคของคสช.ค่ะ ก็เป็นการตรวจสอบเข้มข้น
ค่ะก็ต้องดูการเดินหน้านะคะในยุคนี้ของปปช.
มีผลงานเรื่องนี้ ค่ะ ค่ะ